หรือจะสามสี่ก็ได้ได้ไม่นั่น
หนึ่งสองสาม
ยิงประตูตัวเองเว้ยมึง กองหลังยิงคมมุดเลย
เอก
ปั้นผู้รักษาประตู
สองศูนย์ครับ
โอ้ยตอกยาว
ลินเดเลิฟหนึ่ง ไบยี่หนึ่งเงี้ย
แม่งจะยิงข้างเดียวกันให้ได้เลย
ปั้น
วันนี้เท่าไหร่เจ๊เขาเอก
ปั้นมากอ่ะ
เป็นไรครับ
สี่
โอ้ย
สี่กิโล
สี่กิโลแล้วกลับ
ช้างยังกิโล
โอ้คนนี้ครับ สับไปแล้วสิบโลครับ
สามโล สามโล
นี่ที่อยู่กับอิลิทงนะครับ นี่ตากล้องเราไม่มาครับ มาไหมตากล้องเราเงียบๆเอาดิ
อันนี้เป็นตากล้องเหรอ ตากล้องยังไง
ไม่ไหว กลุ่มหน้าแรงเกิน เดี๋ยวเขาก็กลับมา
ใช่เรารอตรงนี้แหละ
เขาไปรอดูที่คุ้นน้ำ
คนเสื้อ
ยัง ดักมันจังเอง
น็อกรอบครับดักมันจังน็อกรอบครับ จบกี่โลครับวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ห้าโลพลาดแต่หยุดเลย
เอกปันจังนะครับ
ปันจังเอก
กี่กิโลครับนี่
เอกคอนเต้กี่โลดี ไม่รู้
ไหวเท่าไหร่
ไหวเท่า
มีรถมาแชลนำด้วยนะครับ มีรถนำขบวนด้วยนะครับ กี่รอบแล้วครับ
วนได้สามรอบครับ
พี่อยากจบก่อนพวกผมใช่ไหมครับ
มันดีดนะ
นี่พาอิลิทบางบอกมาเชือด เชือด
หลอกคนหลอกไปเชือด คนหลอกเชือด
เชือดหรือชิว
วัวหลงมากเลยสวนหลวง
เรียกว่ามามาชิว
วัวหลงมากเลยสวนหลวงเนี่ย
ถ้าวิ่งรอบปกติอะ ไม่ต้องซอกแซกอะมันไม่ลง
ไปเรื่อยๆวนมันก็วนอยู่เนี่ย
เรามาเจ้าถิ่นไง เรามาเจ้าถิ่น
อ๋อ
กินไปแล้วไปยังไง
ทำไมทำไมทำไมต้องต้องทำหน้าซีใส่กล้องด้วยครับ
อย่างนี้เลยพี่พงษ์อย่างนี้เลย
ทำไมต้องอย่าอย่าอย่า อย่าอย่านะ
วิ่งถอยหลังเลยวิ่งถอยหลัง
ยังไม่ยี่สิบ
วันนี้อาการออก
ออกไปทำอะไรมา ดวง หน้ามืดเลยนะ
หมด วันนี้ อาการออกเลยวันนี้ ยี่สิบสอง
มีสองแล้ว
ยี่สิบสอง
อันนี้ผม สิบเก้าจะยี่สิบแล้ว
โอ้ย กล้ามเนื้อเลย
ตอนนี้กิโลแล้วครับ
ยี่สิบเก้าแล้วครับ เข้าสู่กิโลสามสิบ หัวใจโอเคร้อยสามห้า แต่ขาล้ามาก สองศูนย์
ตอกตอกย้ำสองสู
ไปก่อนเลย
อ้าวทิ้งกันอย่างนั้น ตอนนี้เหลือแต่อิลิทบางบอนะครับ สามคน ยังอยู่
หมดแล้ว
หมดได้ไง ยังมาทอม ไหลตลอด <laughs> หมดแล้ว
ไม่เบรกไว้เลยไป ไปสี่ปลายแล้วแหละ
ไหนนะ
ไปกับพวกคนถ้าเห็นสี่ปลาย
ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว ระยะที่สี่สิบสี่กิโล เหลืออีกหกโล จะครบห้าสิบ ตึงๆขาละ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ กิโลที่สี่สิบ เจ็ด ใกล้จบแล้ว โอ้ตึงมาก ใกล้จะครบรอบขึ้นสะพานแล้ว อ๋อห้าสิบ ห้าสิบนี่มันล้ามาก ตึงขาด้วย ต้องซ้อมให้ชินกว่านี้หน่อย โอ้ย ห้าสิบขาหมดแรง ขึ้นสะพานแล้ว หมดแรงไปดิ ดันเดิน รอสิ ดันสิรออะไร แล้วแล้วกิโลสุดท้ายก็มาถึง ก็มอ น่าจะ หมดแรงกันไป เหลืออีกเก้าร้อยเมตร เก้าร้อยเมตรเท่านั้น จะครบห้าสิบกิโล ไม่ได้วิ่งห้าสิบกิโลมาหลายปีแล้ว ระบมมาก